สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงรายการใหญ่นะครับนั่นก็คือรายการ ONE ลุมพินีนะครับก็จะชกในพรุ่งนี้นะครับก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เริ่มถ่ายทอดสดทางออนไลน์นะครับก็คือทาง YouTube นะครับตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะครับก็ช่อง YouTube ก็ ONE Championship นะครับแล้วก็ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับส่วนจะถ่ายทอดสดทางทีวีก็ ยี่สิบนาฬิกาจุดสามศูนย์ น ครับก็ทางช่อง เจ็ด สีนะครับถือว่านัดนี้นี่เป็นนัดใหญ่นัดประวัติศาสตร์นะครับบอสชาตรีนี่ก็ทุ่มเงินกว่า ห้าสิบ ล้านบาทนะครับในการจัดศึกครั้งนี้นะครับและเตรียมเงินโบนัสนะครับกว่า เก้า ล้านบาทนะครับไว้แจกนะครับสำหรับนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้อย่างสวยงามนะครับและคู่ไหนที่ดูเดือดนี่บอสชาตรีก็พร้อมที่จะจัดอยู่แล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับคู่มวยที่เรียกได้ว่าแฟนมวยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือคู่ของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับกับนาบิลอานานนะครับคู่นี้ตั้งแต่ประกบกันมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนนี่เสียงแตกเลยก็ว่าได้นะครับก็อีกคนหนึ่งเก๋านะครับเก๋าเกมมากๆนะครับอีกคนหนึ่งนี่สูงมากๆครับซุปเปอร์เล็กนี่ประสบการณ์ชั่วโมงบินนี่อะไรนี่เหนือกว่าเยอะนะครับที่สำคัญนะครับเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งด้วยนะครับแล้วมาเจอกับมวยดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับเรียกได้ว่าสูงโปร่งโล่งสบายเลยก็ว่าได้นะครับขุนเข่าเสาโทรเลขนะครับเจ้านาบิลนะครับก็อันนี้นี่แฟนมวยก็เรียกได้ว่าเสียงแตกคนหนึ่งก็บอกว่าถ้าซุปเปอร์เล็กนี่เอาไม่อยู่นี่ก็มีโอกาสโดนน็อกได้เหมือนกันนะครับเพราะเรียกได้ว่ายกเข่าแต่ละทีนี่ก็น่าจะถึงยอดหน้านะครับส่วนซุปเปอร์เล็กนี่ก็ท่าไม้ตายของเขาก็คือลูกเตะขานะครับเตะขาหนักมากนะครับขนาดเสือคิมก็ยังบอกว่าซุปเปอร์เล็กนี่เตะขาแรงจริงๆนะครับแต่เขาจะเตะน็อกได้หรือไม่นี่ก็รอดูนะครับพรุ่งนี้ส่วนเจ้านาบิลนี่ก็ถือว่าซ้อมอย่างดีนะครับเพื่อที่จะมาแจ้งเกิดนะครับและเขาก็อยากจะได้แชมป์ ONE Championship ด้วยนะครับอันนี้ก็รอดูนะครับว่าประเดิมไฟต์แรกนะครับใครนะครับจะน็อกใครนะครับงานนี้เรทเปิดล่าสุดนี่ก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นต่อนาบิลอยู่ สองหนึ่ง นะครับอันนี้แฟนมวยรักใครชอบใครก็เชียร์ได้นะครับจะต่อหรือรองนะครับอันนี้ก็รอดูนะครับว่าพรุ่งนี้จะครบสามยกหรือเปล่านะครับอีกหนึ่งคู่นะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือคู่เอกในรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์มวยไทยนะครับรุ่นสตรองเวทนะครับเฉพาะกาลนะครับระหว่างพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับกับ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวนะครับในอดีตนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับในรายการ ONE Championship นะครับก็เป็นทางด้านพระจันทร์ฉายนะครับกระชากเข็มขัดแชมป์จาก สาม เอ มาครองได้สำเร็จนะครับแต่พระจันทร์ฉายก็มาเสียแชมป์ให้กับเจ้าโจเซฟนะครับคู่นี้นะครับเห็นบอสชาตรีบอกว่านะครับใครชนะนะครับก็มีโอกาสที่จะไปชิงเข็มขัดแชมป์รุ่นที่โจเซฟเป็นแชมป์อยู่นะครับอันนี้ก็รอดูนะครับสดอยู่ที่พระจันทร์ฉายนะครับสายตาฝีมือ ไอ คิว ดีนะครับส่วนซ้ายหนักๆนี่ก็อยู่ที่ สาม เอ นะครับแฟนมวยนะครับคู่นี้รักใครชอบใครนะครับสดกับเก๋านะครับแฟนมวยนะครับรักใครชอบใครก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ส่วนคู่อื่นที่ประกอบรายการนะครับก็ถือว่าเพิ่งชั่งน้ำหนักผ่านทั้งหมดนะครับเมื่อวันนี้นะครับเมื่อบ่ายวันนี้ที่ผ่านมานะครับคู่ประกอบรายการที่น่าสนใจนะครับก็ยังมีเสกสรรอขวัญเมืองนะครับไฟนี้เห็นบอกว่าจะมาเอาเงินโบนัสจากบอสชาตรีอีกนะครับแต่บอสชาตรีนี่ก็ถือว่าจัดของแข็งให้เสกสรรเลยก็ว่าได้นะครับก็เจอนาธานเบนดอนนะครับงานนี้ใครจะน็อกใครนะครับก็รอลุ้นกันนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือไอผีดิบเมืองไทยนะครับก็หลังจากที่ สองสาม ไฟหลังนะครับสดมากๆนะครับก็จะเจอกับนิโค คาริโลนะครับก็ถือว่างานนี้นะครับเมืองไทยจะสามารถใช้ศอกนะครับฟันคู่ต่อสู้หลับได้หรือเปล่านะครับและจะมีโอกาสได้เงินโบนัสจากบอสชาตรีไหมนะครับอันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับและที่สำคัญนะครับก็อีกหนึ่งคู่ไฮไลท์นะครับเป็นการชิงแชมป์โลกนะครับรุ่นเฮฟวีเวทนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่แฟนมวยอยากดูนะครับระหว่างอาจารย์บูลานะครับกับอนาโตลีนะครับมาริคีนนะครับงานนี้นะครับก็รอดูนะครับว่าจะมีการน็อกเกิดขึ้นไหมนะครับเพราะเรียกได้ว่าเป็นมวยใหญ่นะครับอาวุธที่ออกไปแต่ละลูกนี่เรียกได้ว่ามีโอกาสหลับมีโอกาสร่วงได้เช่นกันนะครับและคู่ต่อมานะครับก็มีสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับเป็นการเรียกว่า comeback กลับมาชกในรูปแบบมวยไทยในรอบสองปีนะครับก็จะเจอกับเอ็ดดี้อาบาโซโลนะครับก็งานนี้นะครับก็ดูว่าสิทธิชัยนะครับจะแจ้งเกิดในรูปแบบมวยไทยได้หรือไม่อันนี้ก็รอติดตามนะครับและก็มีอีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือแลมโบเล็กนะครับแลมโบเล็กตอโยธานะครับก็เพิ่งเซ็นสัญญากับ ONE Championship นะครับก็คือรายการ ONE ใหญ่นะครับวันนี้เขาก็จะเจอกับฟอริยาอามินิปัวนะครับคนที่ชนะเฟอร์รารี่มานะครับในไฟต์ล่าสุดนะครับอันนี้ก็รอดูนะครับว่าแรมโบเล็กนะครับจะโชว์ฟอร์มได้สวยสดงดงามเข้าตาบอสชาตรีหรือเปล่านะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือกิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับก็จะแก้มือกับก้องธรณีสอสมหมายนะครับหลังจากที่เจอกันไฟต์ล่าสุดนะครับกิ่งซางเล็กนะครับก็ได้นับก่อนแต่มาพลิกแพ้น็อกเจ้าก้องธรณีนะครับก็ยังคาใจนะครับวันนี้ก็เลยเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็รอดูนะครับว่าใครจะน็อกใครนะครับและอีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือจอมโหด Eminent Air นะครับหรือจอมโหดออโต้ อาร์ วัน นะครับเขาก็จะเจอกับอัครามนะครับอาร์มีดีนะครับงานนี้นะครับก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับสำหรับจอมโหดนะครับถ้าจอมโหดนี่ประมาทนี่ก็มีโอกาสร่วงมีโอกาสหลับได้นะครับเขาว่าคู่ชกนี่เจ้าอาร์มีดีนี่เก่งนะครับงานนี้เก่งไม่เก่งก็รอดูพรุ่งนี้นะครับว่าใครจะน็อกใครนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือไอ้โล้นซ่านะครับทองพูนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับงานนี้นะครับเจ้าตัวนี้ก็บอกนะครับจะมาเอาโบนัสจากบอสชาตรีอีกไฟหนึ่งนะครับแต่นะครับคงไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะเจ้ายางดำนะครับสทเหี่ยวบางแสนนี่คงไม่ยอมนะครับงานนี้ยางดำก็เตรียมอาวุธทุกอย่างนะครับเพื่อมาสู้กับทองพูนและสกัดทางดังทองพูนนะครับงานนี้ก็รอลุ้นกันนะครับว่าใครจะน็อกใครนะครับส่วนคู่แรกนี่ก็เป็นทางด้านต่างชาติเจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับก็เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะครับทางออนไลน์นะครับทาง YouTube One Championship นะครับและช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับส่วนทางทีวีนะครับก็จะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับงานนี้ก็รอดูนะครับว่าใครนะครับจะโชว์ฟอร์มได้สวยสดงดงามและคว้าโบนัสจากบอสชาตรีนะครับและนักชกคนไหนนะครับที่เข้าตาบอสชาตรีและจะมีโปรแกรมต่อไปนะครับอันนี้ก็รอติดตามนะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากไปด้วยครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยนะครับและก็ลุ้นมวยนะครับลุ้นกีฬาทุกประเภทนะครับครบจบทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับครบจบทีเดียวครับ